สวัสดีครับมาพบกันในตอนที่ 8 ของ episode ที่ 11 นะครับใกล้สิ้นปีแล้วนะครับผมดวงดาวก็อาจจะมีการย้ายน้อยลงนะครับผมในช่วงเวลานี้นะมันไม่เหมือนกันทุกปีนะพอดีปีนี้มันมีดาวอังคารที่เป็นนิจนะครับมนอยู่ในราศีกรกฎแล้วก็มีดาวพุธนะมนอยู่ในราศีพิจิกนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะแบบว่าดวงดาวก็เลยอาจจะย้ายน้อยลงนะครับลัคนากรกฎ 16 พฤศจิกาจนถึงประมาณ 16 ธันวานะครับลัคนากรกฎเองเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเนาะมีดาวอังคารใช่ไหม เรามีดาวอังคารเป็น อยู่ตรงนี้แต่เจ้าเรือนของเขาเนาะลัคนากรกฎเจ้าเรือนของเขาคือดาวจันทร์ ดาวจันทร์ก็คือผู้ดูแลเก็บเล็กผสมน้อยนะครับเป็นดาวแห่งความละเอียดอ่อนเป็นดาวผู้หญิงนะครับเพราะนั้นเราก็เลยกำหนดว่าดาวจันทร์เนาะน่าจะมีความละเอียดอ่อนก็ให้เป็นพญานาคในกลุ่มของสายรุ้งก็แล้วกันนะครับการกำหนดอันนี้ผมกำหนดขึ้นมาเองนะครับไม่มีใครไม่ใช่กฎเกณฑ์นะเพียงแต่ว่าผมมองว่าเขาเป็นดาวจันทร์เนาะกลุ่มพวกนี้เป็นดาวจันทร์กลุ่มกรกฎเมื่อกี้ลัคนากลุ่มใช่ไหมเป็นดาวเสาร์เนาะเราก็เลยบอกว่าให้สองกลุ่มนี้เป็นแบบเจ็ดสีเจ็ดศอกก็แล้วกันเนาะมันดูอลังดีไงนะครับเพราะว่าดาวจันทร์ก็คืออารมณ์ของผู้หญิงใช่ปะ7 วันไม่เคยเปลี่ยน ไม่ใช่ เนาะ ลัคนากรกฎก็เลยให้เป็นกลุ่มของ พญานาคที่มีสีรุ้งนะครับกายสีรุ้งเนาะ เขาเรียกว่าฉัพยาปุตตะนะครับผมพวกนี้กำเนิดจากครรภ์นะครับเกิดจากการตั้งครรภ์ท้องออกมาพวกนี้เป็นพวกที่รักสงบมากนะครับรักสงบมากชอบอยู่แบบคนเดียวเนาะดูแบบว่า นั่นแหละมีโลกส่วนตัวของเขาไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับสีของเขาก็จะเป็นสีสายรุ้งหรือว่าสีที่แบบหลากสีที่ไม่ใช่ดำไม่ใช่เขียวแล้วก็ไม่ใช่ทองนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าคนลัคนากรกฎเองเนี่ยนะครับจะมีดวงชะตาในช่วงเวลานี้อย่างไรบ้างนะครับลัคนากรกฎ เรามองในเรื่องของเฟสนี้ออกเป็นทั้งหมด2เฟสด้วยกันนะครับแบ่งออกเป็น2เฟสด้วยกัน ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารแปลว่าอาทิตย์อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่องของการงานอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะปุตตะมันคือตามมาทีหลังถือว่ามันเป็นพินทุบาท ในตำแหน่งนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์คุณอาจจะแบบมาแล้วยังงานเข้าแล้วยังเปลี่ยนแปลงงานไหมหรือความรับผิดชอบเป็นยังไงมันอาจจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปโอ้ยนัดไว้แต่แบบว่า เขาก็เลื่อนนัดอะไรเงี้ยให้เป็น อะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นช่วงของ16พฤศจิกายนจนถึงประมาณ16ธันวาเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะแบบว่าคาดหวังไม่ค่อยได้เนาะอาจจะคาดหวังไม่ค่อยได้ว่ามันจะเป็นไปตามนั้นไหมมันอาจจะช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยมีงานแล้วเดี๋ยวไปหนักเอาช่วงหลังๆช่วงแบบต้นเดือนหน้าไปจนถึงกลางเดือนได้ไหมได้นะช่วงนี้ก็แบบว่าอ่ะอย่างนั้นพักผ่อนเอาแรงไว้ก่อนหรือเตรียมข้อมูลเอาแรงไว้ก่อนในเรื่องของการงานของคุณหรือในเมื่อมันเป็นพินทุบาทในตัวเราแต่มันเป็นสิ่งที่ดีในตัวบริวารและลูกหลานของเราเราอาจจะมีลูกหลานบริวารสอบแข่งขันหรือต้องสอบเข้าหรือทำงานสมัครงานเขาอาจจะได้ตำแหน่งนะครับเพราะว่าอาทิตย์ไปกับปุตตะบริวารของเราเช่นการจะเลื่อนตำแหน่งงานเนี่ยสมมุติว่าตอนนี้เป็นซีซั่นของการเลื่อนตำแหน่งงานปรากฏว่าตัวเองเป็น CEO เนาะแล้วก็ลูกน้องก็ เราก็แบบว่าทุกคนก็แบบอยู่ในแรงกิ้งปรากฏว่าเอ้าลูกน้องกูได้เลื่อนตำแหน่งว่ะแล้วตัวกูล่ะ <laughs> ตัวกูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะนั่นแหละมันมาจากอาทิตย์เป็นปุตตะนะครับอันนี้ก็คือ CEO ของบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งกล่าวไว้ <laughs> ประมาณนั้นเนาะหนึ่ง อยู่ในเรือนปุตตะก็ประมาณว่าการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบเข้ามาทีหลังหรือสองมันไปดีกับบริวารหรือสามเราอาจจะมีเรื่องที่จะต้องดูแลบริวารบริหารบริวารของเราเองนะครับเพราะอาทิตย์ไปอยู่กับปุตตะเราก็ต้องดูแลบริวารเรานั่นเองหนึ่งสี่การทำสัญญาข้อตกลงก็อาจจะเป็นไปช้าๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าพุธมันมนไง พุธมันก็มนมันก็ช้าอาทิตย์เองก็เป็นพินทุบาทอยู่ในเรือนปุตตะมีเกตที่เข้ามากระตุ้นเนาะแต่เกตเองไม่กี่วันก็จะไปแล้วนะครับเกตปุตตะก็คืออาจจะแบบว่าเรื่องของบริวารเราต้องเข้าไปช่วยเหลือหรือมีเรื่องปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกิดขึ้นหรือมีการทำบุญกับบริวารของเราได้ไหมได้ถือว่าดาวย้ายมาไม่ได้เสียหายอะไรแต่เนิบๆนิดหนึ่งนะครับดาว6ตกอยู่ในเรือนอริเนาะก็เป็นเรื่องของดาวมหาจักรที่ตกในเรือนอริเพราะฉะนั้นอำนาจทางการเงินมีปัญหาอำนาจทางความรักมีอุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลเรื่องความรักและการจับจ่ายใช้สอยอย่างดีดาวอังคารทับลัคนาตอนนี้ทับยาวไปจนถึงอะไรเอ่ยยาวไปจนถึงประมาณ29จริงๆเป็น25เนาะเห็นเล่มใหม่ปฏิทินเล่มใหม่ก็เป็น25มกรา25มกราเลยนะ อังคารเป็นกับความกล้าความขยันอังคารนี้ก็บริวารหนีตีจากกลับมาเป็นศัตรูการความขยันไม่ยั่งยืนใช่ไหมแล้วก็หาทรัพย์ได้ยากอะไรประมาณนี้เนาะเพราะนั้นมันก็โอ้ยขยันไปก็เท่านั้นหรือเปล่าวะใช่ป่ะอาทิตย์มันก็เป็นปุตตะบริวารมันก็ตื่นไม่ได้ขยันไปตอนนี้ก็เปลืองแรงเนาะไม่ได้เราต้องขยันเนาะถ้าไม่ขยันแล้วดาวอื่นมันก็เสียอยู่แล้วมึงจะทำอะไรกับชีวิตตัวมึงใช่ป่ะก็ต้องขยันนั่นแหละนะครับแก้ความเป็นนิจด้วยการขยันด้วยการเดินทางด้วยการออกจาก บ้านตัวเองไปทำนู่นทำนี่ซะเพราะอังคารคือการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว เคยมีตอนที่เรียน อาจารย์ก็จะบอกว่า ดูออกไหมว่าดวงแบบไหนเป็นดวงคนดวงแบบไหนเป็นดวงสิ่งของ เคยพูดไว้แล้วเนาะใครจำได้ นะครับนานละเขาบอกให้ดูดาว30นะครับเพราะ3คือการเคลื่อนไหวแต่0ทำลาย3ก็คือการอยู่นิ่งๆนะครับการอยู่นิ่งๆเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราไปดูดวงชะตาของคนแล้วเห็นมี30อยู่ด้วยกันเนาะแล้วดูแบบว่า เขามาแบบเหมือนมาถามเราไงว่ารู้ไหมว่านี่ดวงคนหรือดวงหมา <laughs> ใช่ไหม เราก็ตอบว่าอ๋อถ้าดวงแบบเนี้ยมันโยกเข้าหากันอย่างเงี้ยไม่ใช่ทั้งดวงคนและดวงหมาดวงของสิ่งของคุณอาจจะไปซื้อลาบูบูมาแล้วคุณก็มาตั้งชื่อว่า เอวา เนาะหรือว่าหมีเนยสมมติว่าคุณตั้งชื่อว่าหมีเนย เนาะ หมีเนยอาจจะเป็นแค่ตุ๊กตาก็เลยเป็น30อะไรประมาณนี้ถ้า3กับ0อยู่ด้วยกันนะครับมันก็เลยถูกทำลายไปจริงแล้ว30เนี่ยจริงๆเขาเรียกบอกว่ามันเป็นดาวคู่อาสานะคู่อาสาคู่ที่จะชอบช่วยเหลือคนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับผมคู่แห่งการอาสาชอบช่วยคนอื่นไปแต่ในเชิงของความหมายดาวอีกอย่างหนึ่งก็คือ30เนี่ย ดูว่ามันเป็นสิ่งของหรือมันเป็นของมีชีวิตก็ตรงนี้แหละเพราะว่าอังคารถูกมฤตยูทำลายนะครับประมาณนั้นเนาะดาวอังคารเองอย่างที่บอกเนาะมันอยู่ในลัคนาของคนลัคนากรกฎมันก็เป็นนิดเพราะนั้นเราต้องกล้าเราต้องขยันนะครับมันก็จะ พาช่วยตัวเองรอดเพราะอาทิตย์ยังเป็นปุตตะบริวาร พุธก็ยังเป็นแบบบริวารเหมือนกันเกตก็ตามมาทีหลังถูกไหม ดาวศุกร์ก็มาตกอยู่ในอริอีกก็ไม่มีอำนาจเลย ดาวเสาร์เป็นมรณะนะครับช่วงยาวอย่างเอาดาวเสาร์เป็นมรณะก็เราเลยบอกว่าคนลัคนากรกฎ2 ปีครึ่งเนี่ยนะจนถึงประมาณ19พฤษภาเลยนะครับเราต้องระวังอะไร เราต้องระวังสุขภาพเรื่องกระดูกเส้นเอ็นของตัวเองหรือของแม่นะครับแล้วก็ดาวเสาร์ตอนนี้นวางอยู่ที่ไหนอยู่ที่ปัตตานีเพราะนั้นมันก็อยู่ที่คนใกล้ตัวเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของอารมณ์ได้ไหมอาจจะมีปัญหาเรื่องของความเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกและเส้นเอ็นของสามีภรรยาหรือคู่ครองหุ้นส่วนได้ไหมได้แล้วหลังจากวันที่13มันก็ย้ายระหว่างเข้ามาทับที่ตัวเองตรงนี้คงต้องระวัง นะครับตรงนี้ต้องระวังเลยเพราะว่าเสาเนี่ยตอนนี้ จริงๆเสาอ่ะมันเป็นมรณะอยู่มาตลอด2 ปีครึ่งมันระวังเรื่องอะไรมันระวังเรื่องปัตตานีอาจจะไม่โดนเราแต่ว่าพอมันย้ายเข้ามาวันที่13ธันวามันมาเป็นเสาเสามรณะมันอาจจะโดนสิ่งที่ผมบอกตั้งแต่แรกไงโดนตัวเองหรือไม่ก็โดนแม่นั่นแหละครับเนาะตรงนี้ต้องระวังเอาไว้นะครับดาวราหูอยู่ในเรือนสุภาพความสุขความเจริญความคิดแปลกแตกต่างแปลกแหวกแหกไม่เหมือนใครตอนนี้อยู่ตรงไหนครับ ตอนนี้อยู่ตรงไหนครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับ ดึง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 สหัชชะมีการคบเพื่อนแปลกๆมีการไปมาหาสู่กับเพื่อนนอกโลกต่างดาวอะไรแบบนี้อยู่กลางคืนดึกๆมีความดึกเป็นเพื่อน ชอบทำงานดึกๆชอบทำคลิปตอนดึกๆอะไรประมาณนี้เนาะ ราหูอยู่ในเรือนของสุภาเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่มันแปลกอ่ะส่วนใหญ่คุณก็จะรับมาเป็นเพื่อนกับผีอย่างเงี้ยนะแล้วก็การเดินทางอาจจะแบบมองหาการเดินทางอยู่นะชีวิตต้องเดินทางต่อไปแล้วราหูก็อยู่ตรงนี้ไปมนุษย์ยูอยู่ในลาภะลาภใหญ่ลาภใหญ่เข้าสุภะต้องดีแน่นอนนะครับทั้งปีนี้คุณก็จะมีโชคลาภจากมนุษย์ยูนะครับนี่น่า ศูนย์ศูนย์มานี่ ได้กินกันเนาะแล้วก็ดาวพฤหัสเองตอนนี้อยู่ในเรือนของลาภะรับผลจากผู้ใหญ่ความรู้เนาะตอนนี้พฤหัสอยู่ไหนครับพฤหัสอยู่กระดุมพระ แสดงว่าพฤหัสตอนนี้เนี่ยเป็นลาภะที่เข้ากระดุมพระแปลว่าความรู้ความสามารถของคุณสามารถสร้างเงินได้ ผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณในเรื่องการเงินนะครับได้ไหมได้แต่หลังจากวันที่7ธันวา นะครับวันที่7ธันวาดาวพฤหัสจะย้ายนวางเป็นนวางที่7ย้ายย้อนลงมาก็คือมันเดินมน นะครับแต่การเดินมนของมันมันมาทับลัคนาเราลาภะทับลัคนาเอาไหมเนี่ยแม้ว่าจะเดินมน เดินมนแปลว่าเดินถอยหลังปกติมันต้องเดินนวางที่สมมติว่าพฤหัสอยู่นี่ใช่ปะ เวลาดูนวางเขาก็จะวางนวางที่1 2 3 4 5 6 7 8ผมสอนความรู้ไปด้วยเลยละกันนะครับเพราะว่า ดาวมันย้ายน้อยนะเพราะนั้น ดูทุกลัคนาคุณจะได้ความรู้ไปเพราะฉะนั้นการวางนวางที่ผมใช้เลยเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวใหญ่ทั้ง4ดวงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ทั้งปี2ปี1ปีครึ่งเราไม่รู้ว่ามัน พูดเรื่องนั้นแค่เรื่องเดียวหรือเปล่าเราก็เลยใช้วิชานวางในการที่จะดูซอยย่อยลงไปว่าอ๋อตอนนี้พฤหัสนะอยู่ในเรือนลาภะผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภเรา เรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถรับเงินเข้ามา ถูกไหมครับเสร็จแล้วนวางมันตอนก่อนนั้นเนี่ยหรือว่าตอนเนี้ยมันอยู่ในนวางที่8นะครับอยู่ในนวางที่8เพราะนั้นมันก็จะอยู่ใน เรือนของกระดุมพระความรู้ความสามารถผู้ใหญ่จะคอยช่วยเรื่องเงินเสร็จแล้วหลังจากวันที่7ธันวามันจะย้ายเข้ามาเป็นนวางที่7นะครับแล้วก็นับไป7มันก็อยู่ที่ตัวเราเลยแสดงว่าลาภะย้ายทับตัวเราแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะก็ต้องดีสิถูกไหมแม้ว่ามันจะมนอย่างที่บอกนะครับว่ามันจะมนแต่ผมดูเรือนเนาะมันมนมันก็เดินถอยหลังไงแต่เราดูเรือนอ๋อมันอยู่ในเรือนอะไรเสร็จแล้วพอสมมติเนาะพอสมมุติว่า พฤหัสย้ายอย่างที่บอกนะครับว่าปีหน้าเนี่ยเดือนพฤษภาเป็นปีที่น่ารักที่สุดน่าลุ้นที่สุดเพราะว่าเริ่มที่5พฤษภาดาวราหูย้ายนะครับราหูก็จะย้ายเข้ามาทางนี้มาทับ มาเป็น มรณะวะ <laughs> มาเป็นมรณะเสร็จแล้วเมื่อราหูย้ายคนต่อมาที่จะย้ายคืออะไรพฤหัสครับพฤหัสก็ย้ายจากโอ้ยตายแล้ว ย้ายเข้าอยู่วินาศเพราะนั้นจะกลายเป็นราหูมรณะ พฤหัสวินาศ แล้วเสาร์ก็จะย้ายตามวันที่19นะครับย้ายจากที่เขาเป็นมรณะก็กลายมาเป็น สุภา การย้ายอย่างนี้ ปีหน้ากรกฎระวังว่ะปีหน้าจะเป็นปีที่แย่สำหรับกรกฎเนาะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำของปีหน้านะแต่พอดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราเห็นเลยว่า ราหูย้ายมาเป็นมรณะโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับช่องคลอดอวัยวะเพศหรือว่าสืบพันธุ์นะครับอุ้ยที่ทำนายล่วงหน้าเลยนะพฤหัสย้ายมาเป็นวินาศก็ต้องมาระวังพ่อ ระวังพ่อระวังเรื่องของความรู้ความสามารถไม่มีใครคอยช่วยเหลือเราเสาร์เขาเป็นดาวสุบาปะเคราะห์จากที่เรื่องของกระดูกที่ระวังว่าแม่แม่รอดแม่มาย้ายมาเป็นสุภะเนาะ ก็เป็นความหวาดระแวง มองดาวแล้ว นะนี่คือปีหน้าไม่เป็นไรเอาปีนี้ให้ผ่านรอดไปก่อนก็แล้วกันกรกฎนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นดาวที่ย้ายตามนี้นะครับ แล้วก็ ในช่วงที่หนึ่งก็จบตามนั้นแหละ <laughs> พอมาในช่วงที่สองเราก็บอกว่าดาวเกตย้ายจากเรือนอะไรครับจากเรือนที่เป็นปุตตะบริวารใช่ไหมครับปุตตะบริวารย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของพันธุบ้านการขวนขวายการทำบุญอาจจะมีเรื่องของคนในบ้านที่เราต้องช่วยเหลือหรือคนในบ้านช่วยเหลือเราแบบนี้ได้ไหมได้นะครับได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ อาจจะหาที่ทางไปทำบุญอย่างเงี้ย นะครับหรือว่าหาไอเดียใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งบ้านได้ไหมได้เสร็จแล้วพอวันที่5ก็จะเป็นดาวศุกร์ย้ายดาวศุกร์ก็จะอยู่ตรงนี้ย้ายมาอยู่ในเรือนของอริอุปสรรคศัตรูในเรื่องของการเงินนะครับตอนนี้ศุกร์เป็นปุตตะมหาจักรเนาะเงินเข้ามาแต่ค่อยๆเข้ามานะครับพอย้ายมาเป็นศุกร์อริ ย้ายมาเป็นศุกร์อริเนาะ5ธันวาจนถึงประมาณ16ธันวาดาวศุกร์ย้าย15ธันวาจนถึงสิ้นปีอ่ะ30ธันวาแล้วเดี๋ยว31ธันวามันย้ายมานี่ มันย้ายมา เฮ้ยเดี๋ยวผิด เดี๋ยวดาวศุกร์ผิด เนี่ย เพลินไปหน่อยดาวศุกร์ <laughs> มั่วไปหน่อยดาวศุกร์ตอนนี้อริอยู่ มันเป็นอุปสรรคเป็นศัตรูในชีวิตเราอยู่เนาะความเป็นมหาจักรของดาวศุกร์พูดผิดนะเฉพาะดาวศุกร์นะเสร็จแล้วเดี๋ยวหลังจากวันที่5ธันวานะมันจะย้ายเข้าไปเป็นปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนเงินอาจจะมาความรักจะมาแต่หลังจาก30ธันวาก็คือ31มันก็จะย้ายขึ้นไปมรณะอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้โทษทีดาวศุกร์ต้องเป็นดาวศุกร์ที่เสียในตอนนี้ มหาจักรที่เป็นอริเนาะเสร็จแล้ววันที่5ถึงจะย้ายเข้าเป็นปัตตนิยาวแค่ประมาณ25วันการเงินความรักเข้ามานะครับแล้วหลังจากวันที่30ก็ไปตกมรณะอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วค่อยไปดูปีหน้ากันเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าดาวที่ย้ายในตอนนี้ดาวอาทิตย์ย้ายแม้ว่าเป็นพินทุบาทเนาะแต่ก็อาจจะดีกับลูกหลานบริวารของเราดาวพุธเองอยู่ในตรงนี้ก็เจรจาค้าขายไปดาวอังคารอย่างที่บอกเนาะมาแม้ว่ามันจะมนแต่มันก็ทับลัคนาเราต้องกล้าเราต้องขยันถูกไหมครับเสร็จแล้วดาวพฤหัสเองอาจถือว่าดีอยู่นะครับถือว่าดีอยู่เนาะเพราะว่าเขาก็เป็นลาภะที่กระดุมพระแล้วก็ลาภะทับตัวเองหลังวันที่7ธันวานะครับดาว มฤตยูนะครับก็ยาวๆไปสุลาภะสุภะก็ถือว่าน่าจะดีอยู่นะครับดาว8นะครับตอนนี้เป็นสุภะความสุขความเจริญความสุขความเจริญของคุณอยู่ในสหัชชะนะก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะอยู่กับการไปนู่นไปนี่กับคนรอบข้างดาวเสาร์นะครับอยู่ในเรือนของมรณะนะครับเพราะนั้นมรณะที่ไหนมรณะที่ปัตตนิแล้วย้ายกลับมรณะที่มรณะหลังวันที่13ธันวาซึ่งต้องระวังเอาไว้นะครับแล้วก็ไปดูดาวย้ายดาวเกตย้ายมาตรงนี้ถือว่าดาวเกตก็ดี นะครับถือว่าดาวเกตตรงนี้ก็ดีนะครับแต่พอดาวศุกร์ย้ายดาวศุกร์ที่เสียใช่ไหมดาวศุกร์ที่เสียอยู่ในเรือนอริย้ายขึ้นไปตรงปัตตนิถือว่าดาวศุกร์จะดีขึ้นนะครับนี่คือคนลัคนากรกฎหูละเอียดเชียว เนาะแม้ว่าจะตายเป็นอันดับ2ตายไปตั้งแต่ ซีซั่นที่2แล้วเนาะ ก็เราก็ยังเต็มที่กับลัคนานี้เหมือนกับทุกๆลัคนาแหละแล้วจะไม่กดไลค์กดดูกันบ้างหรอเนาะ Three of Swords <laughs> ดาบแทงทะลุ สามปอดแหกเลยนะครับเนี่ย สามดาบเนาะมีเรื่องที่ต้องเสียใจเรื่องต้องโศกเศร้าโอ้ยตายละ อะไรมันจะมาวะ ก็รับมือไว้แล้วกัน keyword เดือนนี้เนาะอะไรที่คาดหวังไว้คนกรกฎก็ระวังไว้นิดหนึ่งแล้วกันอาจจะไม่ได้สมหวังนะครับสามดาบมาเลยสวัสดีครับ